สดีครับ สวัสดีจากพอร์ตแลนด์อเมริกานะครับผมตอนนี้อยู่บนเรือสำราญนะครับไซเดอร์ดัมนะครับของบริษัทฮอลแลนด์อเมริกาไลน์นะครับตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ มาทักทายเพื่อนๆนะครับ เอาบรรยากาศชิลๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ดูก็จะมีเรือนะครับอืม บรรยากาศดีๆครับ ดีๆดีจริง ๆ ครับ ดีจริงๆดูจริงๆครับ ดู ฟินมากครับนี่ ตอนกลางวันนี้เรือเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเขามาล่องเรือใบกัน นี่ เครื่องบิน มุมนี้ก็ปังเวอร์ครับ โอ้โห สวยมาก นี่เรือจอดเรือยอชต์จอดเต็มเลยนะครับ ทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ อืมนี่ตอนเย็นนะครับค่ำๆแล้วที่พอร์ตแลนด์งานที่เราไปเที่ยวกันนะดูดิ พอร์ตแลนด์ตรงนั้นนะ โอ้ สวยงามมากครับเพื่อนๆพี่น้อง